เรียกว่าครองตัวโสดมานานแล้วนะคะ แต่สุดท้ายก็มีหนุ่มมาดูแลหัวใจแล้วนะสำหรับปอยตรีชฎา ที่ล่าสุดออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าปอยไม่สนแล้วค่ะขอแค่นี้ก่อนได้ไหมคะแฮปปี้ทุกอย่างลงตัว และต่อมานะคะสาวปอยตรีชฎาก็ได้ลงรูปคู่กับหนุ่มหวานใจคนใหม่ ก็คือคุณโอ๊คภควา หงหยกทายาทบ้านอาจ้อร้านอาหารชื่อดังในเมืองภูเก็ต และยังมีมูลนิธิบ้านอาจ้อเพื่อช่วยเหลือเด็กภูเก็ตที่ด้อยโอกาสอีกด้วย ซึ่งในขณะที่ฝ่ายชายลงรูปคู่ด้วยเช่นกันนะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่าแอบมองเธออยู่นะ ล่าสุดนะคะ ครอบครัวของฝ่ายชายได้โพสต์ภาพคู่ของทั้งคู่และแสดงความยินดีกับรักที่สดใสโดยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก บ้านอาจ้อพร้อมข้อความบอกว่า ยินดีต้อนรับลูกสาวคนใหม่สู่บ้านครอบครัวอาจ้อหากันจนเจอลูกหลานเรารักใครเรารักด้วยเป็นไงล่ะ พระพิฆเนศบ้านอาจ้อไม่ธรรมดาเรื่องขอพรความรักกี่คู่แล้วที่สุขสมปรารถนา เอาเป็นว่าถ้าใครไม่มีเนื้อคู่นะคะ ก็อย่าลืมไปขอพรจากพระพิฆเนศบ้านอาจ้อนะคะ ไม่แน่อาจจะเจอเนื้อคู่เหมือนปอยตรีชฎาก็ได้นะคะ